เอาหน่อยเว้ยเล่นให้เด็กแม่งดูไอ้เหี้ยว่าของจริงเล่นยังไง
โชว์กูหน่อยเห็นบอกขาดปืนไม่ใช่หรอปืนมาแล้วนะโชว์ให้ดูหน่อยนะน้อง
ปืนเดี๋ยวปืนนอนดิ้นเลยรอบเนี้ย
ปืนโดนกด
มาละ
มาแป๊บเดียวเด็กๆเขาก็ร้องกันละงมแล้วน้อง
ตั้งใจไว้ตั้งใจไว้
โอเค
สนับ
มาละพี่หยิบมาละ
ผมหยิบมาแล้ว
มาเช
ใครหน่วยเก็บ airdrop
พี่เก็บ
เดี๋ยวกู
มาเชเหลือหนึ่ง
มาเชเหลือหนึ่งครับ
โอเคไอ้ตีกันเองนะ
เก็บสอง
เฮ้ยถ้ามึงเห็นน้อยหรือว่า
มาเชใครอ่ะ
มาเชใคร
มาเชเซิร์ฟทำเฮียอะไรช้าชิบหายตื่นตัวหน่อยดิ
เอาของเข้าช่องกันด้วยนะครับ
เอาของมาแล้ว
ยาลดเอาเข้าช่องให้หมด
airdrop ไปสองไปเก็บแค่นี่พอ
เหมือนเดิมนะเว้ยเราเข้าธงเลย
ไม่ถ้ากูพูดว่าพวกมันเยอะมึงเตรียมตัวบุกกันได้เลยนะถ้ามันพวกมัน
ได้ไอ้เร็วรีบ move เลย
airdrop ไม่ต้องไปเยอะนะครับ
พี่ใส่หมวกดำนะ
ไปแค่สองคนอะไร
พี่ไปซ้ายพี่ไปซ้ายพี่ไปซ้ายเลยพี่เลี้ยวซ้ายเลยฝากหน้าด้วยฝาก airdrop ใหญ่ด้วยพี่เอฟ
มึงเข้าธงกันเลยนะเว้ยพวกเราเซตเราอ่ะเข้าธงเลยนะเว้ย
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
เข้าธงเลยเราอ่ะ
ตรงนั้นกูเก็บไม่ทันพวกมันน่าจะเก็บ
เกิดมัน
เก็บเกิดมันเก็บไม่ทันว่ะ
ปล่อยเกิดถ้าเกิดมันก็ปล่อยไปเลย
เข้าธงหมด เข้าธงเยอะ
นับจำนวนด้วยตรง airdrop
ไม่ได้พี่เก็บไม่ได้มาเยอะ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 
ยืนธงเลยเว้ยไม่ต้องแอบเลย
สามตัวสามตัวอยู่ตรงวัดสามตัว
มายืนธงเพื่อน
ปืนอยู่ด้วยปืนอยู่ด้วย
airdrop มันเก็บไปแล้ว
ไอ้จิกไป
ตายตายตาย
กูแอบอยู่เออ
รอตีตาย
มันเยอะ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 มัน8 คน
รอเก็บ airdrop อื่นรอเก็บ
airdrop กูรอ
ไม่ต้องแอบเว้ย
ตอนนี้เราเสียเปรียบ
ไม่ต้องแอบ
พี่อยากเล่นบ้านแดงซ้ายก่อนว่ะพอปืนมันเปิดตัวแล้วพี่ค่อยวิ่งออกไปยิงอ่ะได้ปะ
ไปเลยคือตอนนี้เราจะไม่ปะทะเข้าใจปะ
โอเคพี่โอเคเดี๋ยวผมเล่นอยู่บ้านแดงซ้ายก่อน
บุกรอให้มันบุก
เราให้มันบุกเดี๋ยวถ้าเปิดปืนมันเปิดตัวจะยิงมันๆผมเล่นอยู่ซ้ายสุดนะ
เรื่อยๆให้เพื่อนเราเก็บ airdrop เรื่อย
เขาชุบพยายามทำให้เลือดลดเนาะ
เขายังไม่เดินนะเขารอฟู
เจ๊มึงเล่นเลนขวาเลยกูเล่นเลนซ้าย
อยู่ตรงว่าตัวนึงอยู่ตรงว่าตัวนึง
เนี่ยยืนถนนได้จุก
แล้วไม่อยู่ขวานะพี่อยู่ด้าน
ให้มันยิงอ่ะได้ผมยืนข้างน้าอยู่ไหนตอนนี้เอาชัดสุดอ๋อเห็นอะไรละ
ขวาสุดเลย
นั่นเกิดแถวบ้านมันตลอดเลยอ่ะ
ใช่ดอกเกิดบ้านมัน
พี่อยู่บ้านแดงซ้ายสุดนะคอยดูให้ด้วยนิดนึง
แล้วบอก
ไอชีไปดู
ช่วยดู
ตอนนี้มันเริ่มมาเติมมาแล้วนะ
มันไม่ได้มาเก็บนะมันไม่ได้มาเก็บ แสดงว่ามันเตรียมตัวมันเตรียมตัวมันเตรียมตัวจะบุกกูเก็บอันหลัง
กูพวกกูมีคนละแม็กก็พอแล้วกระสุนอ่ะ ขออีกแม็กนึงอ่ะขอเติมอีกแม็ก
ได้ขอได้เดี๋ยวเอาให้
ในตรง9 คนละ
ปืนถ้าเราบุกกับปืนอยู่หลังซ้ายมือนะ
ใช่ไหม
ใช่น่าจะใช่ปืนเพราะ
ไม่ได้กระสุน
เดี๋ยวพี่ต้องไปยิงมันเองพี่ปืนอ่ะปืนมันอ่ะพี่บอย
ได้กระสุนปะ
ผมอยู่หลังมันตอนเนี้ย
ได้
ไอ้ที่ออกมายืนตรงถนนก็ได้ไหม
กูยืนตรงถนนเลย
ไปตรงเอา มันอยู่กลางตรงเลย
ครับนี่มันประมาณกี่ตัวแล้วอ่ะ
อยู่กูตรงนึงอยู่กูตัวนึง
ประมาณ10คน9คน10คน
ไอเซิร์ฟมันอ้อมขวาสุดเลยตัวนึง
ได้น้ายิงผมเอาเลย
ได้แค่ยามา
ในธง10 คนละ
เนี่ยอยู่หน้ากูเซิร์ฟอยู่หลังบ้านหลังบ้าน
ถ้ามันบุกกันได้
ไอ้เหี้ยรถกูบั๊กหายหมดเลยอ่ะไอ้สัส
มันอยู่ขวาเยอะปะ
บ้านข้างหน้าเนี่ยบ้านข้างหน้าเลย
พี่กำลังเก็บ airdrop พี่กำลังเก็บ airdrop
ตีมึงเบิกรถให้กูได้ป่ะมึงมารับกูได้ป่ะแล้วกูขอเก็บรถเข้าวงหน่อยแม่งหายหมดทั้งตัวเลย
มันอยู่ขวาแค่ตัวสองตัวเองเป็ด
ดูจุดดิ
ไอ้ขวามาอีกสองขวามาอีกสอง
อยู่ซ้าย
ได้กระสุนแล้วได้กระสุนแล้ว
เซิร์ฟมันอยู่ซ้ายมือมันจะเห็นมึงบ้านสีแดงเห็นปะ
อยู่ซ้ายมือของแม่น้ำมาตีโดน
เขาวิ่งไปขวานะเขาวิ่งไปขวาคนนึง
ไอ้เหี้ยรถบั๊กไอ้สัตว์
เสียงรัวข้างหน้าเรา
วนไปวนมา
ได้ยินใช่
ขอคันนั้นเลยมึงเบิกรถให้พี่เลยมึงเบิกรถใหม่เลย
โอ้ airdrop ใหญ่อยู่บ้าน
airdrop มาแล้วพี่ไปเร็วพี่ขับไปก่อน
ตรงพี่เอสปะไม่ใช่นี่หว่า
โอเคได้
ไอ้ตรงกลางพร้อมบุกปะตรงกลางพร้อมบุกปะ
ไอ้เนี่ยผมเดี๋ยวผมดูก่อนในธงมีอยู่
ตามอยู่ตาม
เรียกผมนะ
7 คนละ7 คนละ7 คนละ
ไม่จะออกไป airdrop นะ
เซิร์ฟมาเซิร์ฟเซิร์ฟมาเซิร์ฟ
พี่เก็บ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 มันออกมาแล้วพี่
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
น้อยน้อยน้อยไม่เอา airdrop มันไม่เอา airdrop มันอยู่
โอเค
บ้านน้ำเงินตัว
ซ้ายไป4 5 ตัวเลย
เหมือน
มันขยับมาแล้วนะมันขยับมาแล้ว
ซ้ายเยอะมากซ้ายเยอะมาก
ขยับเข้ามาแล้วนะ
ก็ได้กระสุนแล้วเดี๋ยวกูเอาไปให้
ไม่ถอยเพื่อนถ้าเล่นจะเล่น
ไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอย
ใช่ใช่
ได้กระสุนแล้วได้กระสุนแล้วบอยอันนั้นกำลังไป
พี่เอาไปเอากลับเลยพี่
รออยู่
ย้ายอยู่
ได้ยาด้วย
ทางขวากูอยู่ทางขวาตรงบีเราอะที่ยังไม่เกิดอะ
วิ่งไปขวาหนึ่งหลบในพุ่ม
กูมาแล้วเนี่ยตรงบีบอยอยู่ไหน
มาแล้วเซิร์ฟเดี๋ยวเรา
พี่ได้มากี่แม็กอะ
ได้
ได้มาเยอะมึง
เดี๋ยววิ่งไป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 
พี่มาพี่อยู่ไหน
เนี่ยวิ่งไปอยู่พี่แต่5 นาทีแล้วนะแต่เราต้องคุยกันด้วยนะถ้าเราจะบุกอ่ะ
เอามีที่นะที่จะบุกปะ
ใครจะเอายามาที่พี่ใครจะเอายามาพี่อยู่ตรงนี้ตรงธงเนี่ยกระโดด
กระสุนว่าเป็ด
ใจเยอะใจเยอะ
มีแล้วพี่มีแม็กมี2แม็กแล้ว
โอเคโอเคโอเค
บุกกับบุกฝั่งเดียวกันด้วย
บุกตรงกลางเลยถ้าบุกอ่ะ
อยู่หลังบ้านเรานะ
มันอยู่ตรงซ้ายมันอยู่ตรงกลางกับซ้ายเดี๋ยวกูกับเซิร์ฟจะไปทางขวา
ใครจะเอายาอีกมา
ถ้าบุกอ่ะถ้าจะให้พี่เติมด้วยบอกนะพี่จะเติมแค่ทางซ้ายนะ
โอเคโอเค
พี่จะไม่เข้าไปถึงธงมันนะ
เป็ด
เอาไงตีเข้ามายังตีเข้ามายัง
เป็ด
ป้า
มึงบุกได้
มาเสริมไปเป็ด
ได้
เอาเสริมมีอีก2แม็ก
พี่อยู่ไหนอ่ะ
นี่อยู่ข้างหลัง
ฐาน
ฐาน
ใ
ใครเอายาอีกใครยาอีกพี่มีมา
เทสขอยาหน่อยพี่
พี่ตีหยุด
ไม่พอแล้วตี
36ครับพี่
35 35
เขาเดิน
แพงไม้มีนะกำแพงไม้
ไม่เป็นไรเอาเลยมา
บ้านซ้ายก็มี
พร้อม
ซ้ายซ้ายซ้ายมา
เป็ดนำเพื่อนบุกเป็ดนำเพื่อนบุก
ปืนน่าจะ
ดูบ้านด้วยนะดูบ้านด้วยนะ
ได้
เป็ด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 
เป็ดเป็ดทางนั้นระวังนะ
เป็นบ้าผมเป็นบ้าผม
บอยแทง
ทีสัญญาณ
บอยไม่สู้ไม้นะบอย
กูฟังสัญญาณตลอดเว้ย
วิ่ง
ไม่สู้กับไม้
มันเข้าหลังผม
ลองไม้ลองไม้
สวยจุกระวังจุกมันสองตัว
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มแจ็ค
ผมเห็นปืน
ยิงยิงผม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 
ยิง
อุ้ยพี่โดน
ปืนล้มต้องมีตัวหนึ่ง
พี่ปั๊ม
ยิงให้หมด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 
พี่ตีพี่ตีพี่ตี
เก็บคนนึงเก็บคนนึงเก็บคนนึง
ชุบนะกูชุบกูชุบกูชุบตัดดีๆกูชุบ
ปืน
ไอชีชุบพี่อยู่
แจ็คได้แจ็คได้
บอย
ตัดดีๆตัดดีๆตัดดี
ผมเลือดจะหมดผมเลือดจะหมด
พี่กับแจ็คน่าจะตายนะ
เร็วเร็วเร็ว
ไล่ให้อยู่ไล่ให้อยู่ไล่ให้อยู่
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ไม้ตายไม้ตายได้
แต้มแล้วแต้มแล้วแต้มแล้วแต้มมาแล้ว
ไป
เคลียร์ไฟก่อนเคลียร์ไฟก่อน
เก็บไฟได้เก็บไฟได้
เป็ด
ไปไปสวย
เล่นฉลามเองฉลามฉลามอยู่ผม
ยิงหน่อย
เอาฉลาม
เอาฉลาม
ตายตายมันจะตาย
มันไปเอาธงเอแล้วนะเว้ย
ตายตายเก็บใครเก็บใครเก็บ
เอสองคนเอสองคน
มีปืนมีปืนมีปืน
ลุงเล่น
เฮ้ยมันเก็บ
เดี๋ยว
เก็บไม่ได้
เอสองคนได้ผัก
ไปเล่นเฮ้ยมันเก็บของเราอยู่
ได้3แต้มวะ
มันเก็บธงเราอยู่
ไม่เรามาบีตอนแรกผมมาหล่อยบีผมมาหล่อยบี
ปล่อยปืนเขาก่อนนะ
ปืนอยู่บีนะปืนอยู่บีปืนอยู่บี
มันเก็บเราธงเราห้า
ไม่เป็นไรปืนอยู่ขวามีเลย
เดี๋ยวผมไล่ไปนะพี่ผมไล่แม่เขาไว้นะพี่
ปืนหัวม่วง
ปืนปืน
พี่ตายอยู่พี่ตายอยู่ต้องรอ
ผมขับไม่อยู่
น้าอยู่ไหนน้าอยู่ไหน
ธงหายธงหายแล้วธงหาย
เอสเอส
ธงหายแล้วไปถอยถอยถอย
ผมอยู่มาเชมาเชมาเชตรงกู
เฮ้ยไอ้เจสมันมาเจสมันมา
กูรู้แล้ว
มาเดียวมาดีมาเดียว
กูล้ม
เดี๋ยวกูเล่น
ไล่ไล่ไล่
เรา reset ถอยไหมบอยเรา reset ไหมเราเริ่มมั่วแล้วว่ะ
เฮ้ยมึงมั่วแล้ว
มาไม่มาลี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 
แต้มเรานำอยู่แต้มเรานำ
เราได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้
อยู่ได้อยู่
มาบีได้ตรงนี้ได้ เอาดิเฮียบอยยิงกูหน่อยยิง
ตายตายตาย
สวยสวยสวย
รอเลือดมันหน่อย
มันอ้อมไปบีเรา
ตัดเลือดมันหน่อย
กูเก็บนะ
ผมอยู่บีอะอยู่
มึงบีเก็บได้มากูเก็บบีกูเก็บบีกูเก็บบีไปตีไปไล่ตีไปไล่ตี
มีเพื่อนอีกคนนึงเดี๋ยวผมกำลังวิ่งไปเมื่อกี้เห็นอยู่จุกบ้าน
ตายหนึ่ง
กูโดนมาเชกูโดนมาเชข้างหลัง
เก็บกูเก็บกูเก็บ
ดาวให้ดาวให้
ไม่ทันไม่ทันกู reset กู reset กู reset
ใครอยู่บีอะจุกป่ะ
เก็บกูเก็บกูเก็บยิงหน่อยยิงหน่อยกูยิงหน่อย
ไปเก็บไปมายิงมายิงยิงเพื่อนเราหน่อย
ยิงแล้ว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 กูโดนมาเชไล่อยู่กูโดนมาเชไล่อยู่
เก็บอยู่เก็บอยู่
อยู่
ตาย
เซิร์ฟปืนอยู่นี่เซิร์ฟปืนอยู่ฝั่งนี้เซิร์ฟเห็นปะเฮียเซิร์ฟเล่นกับหมาอยู่วะ
มาเชไล่มาเชไล่
ชุบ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 กูคนหนึ่งชุบกูคนหนึ่งมาดี
อย่าลืมชุดอย่าลืมชุดนะ
ตรงนี้พอ
ชุบแล้วไอ้เจ๊เจ๊เราชุบเพื่อน
ทั้งหมดแล้ว
เฮ้ยแต้มเรานำนะแต้มเรานำเยอะนะเขาต้องเก็บถึง2ธงนะ
กูอยู่บี
จะได้
ดึงดึงดึงไว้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 ดึงเวลาดึงเวลา
เวลามันทันเวลามันทันอย่าประมาทอย่าประมาท
ตายตาย
เฮ้ยแต่ปืนผมดึงปืนมันไม่อยู่ตัวนึงนะ
ปืนมันล้มปืนมันล้มปืนมันล้ม
ช่วยตีหน่อยดิช่วยตีหน่อยดิที่มาเชมันไล่สับเพื่อนเรา
ปืนมันล้มปืนมันล้มเก็บได้เปล่า
เจ๊ลบเจ๊ลบเจ๊ลบ
เก็บได้ยังเราเก็บได้ยัง
เก็บได้แล้วเจ๊เจ๊เก็บนายิงจานยิงเจ๊
ชุบอยู่นะกูชุบเพื่อนนะกูชุบเพื่อนแล้วนะ
มาเชมาเช
ยิงมาเชนะโดน
ชุบเพื่อนแล้วกูชุบเพื่อนแล้วเล่นไป
ไม้ไล่กูจุกจุกเฮ้ยกูล้มกูล้มแล้วกูล้มแล้ว
ทัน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 
พี่เต๋พี่เต๋พี่เต๋
มันไม่โฟกัสเจ๊สวย
สวยสวยสวย
ตายหนึ่ง
พวกพี่ไม่ช่วยนะเว้ย
กูชุบกูชุบ
ใช่ใช่ไม่ช่วยนะผมรอ
ผมอยู่บ้านยาวนะอยู่บ้านยาวนะ
ปืนยิงกูปืนยิงกู เก็บไปเรื่อย
ปืนมันเอ้ยไม่ล้มไอ้สัตว์
เฮ้ยจุก
ปืนอยู่บนกำแพง
มองทางไหนอยู่เราช่วยกันมองเลยเราคุยกันเลยเดี๋ยวพี่มองข้างหลังให้
ผมมองทางบ้านเขานะ
กูล้มนะ
มันคุมแล้วนะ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 
โอเคโอเคพี่มองหลังให้
พี่ตีปืนมันอยู่พี่ตีปืนมันอยู่พี่ตีปืน
ได้อยู่ได้อยู่
ตายไอ้ปืน
ตายปะไม่ตาย
ตายหนึ่ง
นะกูตัวนึงปืนอยู่กูตัวนึง
เขายังโฟกัสกระทงเขา
เนี่ยมันกดกูอยู่ตรงกล่องอะตรงกล่องขวา
โฟกัสธงหมดเลย
พี่โดนมาเชียร์ตัดนะ
ชุบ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 
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ปืนล้มหนึ่ง
เพื่อนใช่ปะ
เราเข้าธงเราก่อนนะเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฝ้าธงไว้
กูเฝ้าอยู่กูเฝ้าอยู่
จุกจิกดูธงเรานะ
กูเฝ้าอยู่
ตาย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 
reset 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 reset
กลับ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 ปืนตายกลับเลยปืนตายกลับ
reset กลับมาธง reset กลับมา
ใครตายทิ้งใครตายทิ้งใครตายทิ้ง
reset กลับมาเลยเขากำลังจะมา
ไม่ต้องปั๊มยานะไม่ต้องปั๊มยาเพิ่มนะ
ผมอยู่ธงแล้วผมอยู่ธงแล้วเบียร์
มึงกลับมาเลยมึงกลับมาเลยเขากินกระสุนกันอยู่
เขาบุกธงบีแล้วนะ
เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว
จากทางไหนบุกจากทางไหน
บุกจากทางธงมันธงมัน
มาเลยจากธงบีมันอะมาจากบีมันอะ
มานะมาจากทางธง
เขามาปืนเราอยู่ไหนเป็นอยู่ไหนเป็นอยู่ไหน
มีไม้
อยู่ธง
มีไม้กับมาเชมีไม้กับมาเช
ใช่ไหมบ้านแดงใช่ไหม
ใช่พี่อยู่ในบ้านแดง
มาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะปากหลามก็มา
ตัวไหนบอก
มาแล้วนะมาแล้วนะ
ได้เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วเปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว
ยาวๆอ่ะ
ล้มสองกูถ่วงได้สองตัว
เล่นก่อนก็ได้ตีมันเหลือไม่กี่นาทีไม่ต้องฟาร์มแล้ว
นี่ก่อนปะ
ปืนมานะปืนมันมานะ
มานะปืนมานะ
แล้วไม่ได้เก็บแล้ว
ไม่ต้องฟาร์มนะครับตีเข้าช่วยเพื่อนหน่อย
หลังบีเข้าหลังบีเข้าตัวนึงหลังบีเข้าตัวนึง
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
เจ็กเจ็กลงเจ็ก
ล้มมีหนึ่งล้มมีหนึ่ง
ยืนมายืนมายืนมายืน
ล้มสองล้มสามล้มสามเดี๋ยวพี่ยิงปืนมาได้
ยืนแล้วจุกใจเย็น
ปืนล้มอีกปืนล้มอีก
ทีเดียว
ไอ้เหี้ยมัน
ดึงอยู่พี่ดึงอยู่พี่ดึง
ปืนอยู่หลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้พอ
ดึงอยู่ตัวนึง
ไม่กระสุนพี่หมด
ไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่ล้มพี่ล้มพี่ล้ม
ไม่เป็นไร
ยังไม่ตาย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 
ปืนมาสอง
เอา
ยื้อเวลาได้อยู่
เอา
เฮ้ยพี่ยิงไว้เดี๋ยวผมสับให้
เป็ด
ตัดปืนมาได้เดี๋ยวผมไปสับมัน
ผมมาค้ำให้
แล้วมันจะเก็บได้นะอย่าให้มันเก็บ
ยิงไงพี่เดี๋ยว
ระเบิดกลับมา
ระวังระวังไม้มาเล่นมึง
เดี๋ยวผมรับไปก่อน
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับกูดึงได้สามตัวไอ้บอยกูดึงได้สามตัว
ตาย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 ไม้ตายไม้ตาย
ไป
ตาย
ระวัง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 ขี้ตายตาย
สวยยังไม่ตายนะเขาโดดเฉย
เจ๊เจ๊เจ๊ไปดิ
ตายตาย
ดึงอยู่สองตัวดึงอยู่สองตัว
ไม่ตายไม่ตาย
ล้มแล้วปืนล้มแล้ว
สวยไปดิตายไป
ระวังระวัง
ผมมาผมมาผมมา
มันเก็บมันเก็บตีไปดิ
ตายแล้วนะ
นะตายนะ
สวยสวยสวย
พี่ครับขอรีเกมก่อนได้ไหมพี่ขอรีเกมแป๊บนึงพี่
แล้วเร็วดิมึงก็ออกเลยดิ
ไหวแรกมาก